เวลาที่เราพบกับเพื่อนใหม่ๆนะคะ เราก็มักจะมีบทสนทนาเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของเราและหัวข้อหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือเกี่ยวกับครอบครัวของเราเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ดรนิวจะพาทุกท่านไปพบกับ ยี่สิบ คำศัพท์เกี่ยวกับญาติพี่น้องของเราค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ยี่สิบ คำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราจะมาทั้งครอบครัวเลยค่ะ ไล่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเลยนะคะ ถ้าดูจาก Family Tree อันนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่า โอ้โห ทำไมถึงญาติเยอะกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ มาเริ่มกันที่คำแรกค่ะ Great grandfather คุณปู่ทวดค่ะ คุณปู่ทวดนะคะ ก็คือคุณพ่อของคุณปู่ของเรานั่นเองนะคะ ระดับต่อไปค่ะ Great grandmother คุณย่าทวดค่ะ ซึ่ง great grandmother ก็คือคุณแม่ของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานั่นเองนะคะ และเมื่อคุณปู่ทวดคุณย่าทวดของเรามีลูกนะคะ เป็นผู้ชาย คนนั้นก็จะเป็น grandfather หรือว่าเป็นคุณปู่หรือว่าคุณตาของเราค่ะ grandmother ก็คือคุณย่าหรือคุณยายนั่นเองค่ะ และถ้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะคะ มีพี่ชายหรือน้องชาย เราเรียกว่า great uncle ค่ะ และถ้าท่านมีน้องสาวนะคะ ก็จะเป็น great aunt great aunt เป็นพี่สาวหรือน้องสาวของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะ ต่อมาก็ไล่มาเป็นรุ่นลูกนะคะ คุณพ่อของเรานะคะ เราเรียกว่า father ภาษาอังกฤษเรียกว่า father และต่อมานะคะ คุณพ่อของเราแต่งงานกับคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็คือ mother mother สองคำนี้เป็นคำที่ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ มีพี่ชายหรือน้องชาย เราเรียกว่า uncle uncle ก็คือคุณลุงหรือว่าคุณน้าชายนั่นเองค่ะ และถ้ามีพี่น้องเป็นผู้หญิงค่ะ เราเรียกว่าอะไรคะ เราเรียกว่า aunt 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 เนี่ยก็คือเป็นคุณน้านะคะ ทีนี้ก็ไล่มาถึงรุ่นของเราแล้วนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปแต่งงาน เราก็จะกลายเป็น husband husband ที่แปลว่าสามีค่ะ แล้วถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราไปแต่งงานใช่ไหมคะ เราก็จะกลายเป็น wife นะคะ wife แปลว่าภรรยาค่ะ และถ้าเรามีน้องสาวค่ะ ไม่ว่าจะแก่กว่านะคะ น้องสาวหรือพี่สาวนะคะ เราเรียกว่า sister sister พี่สาวหรือน้องสาวค่ะ แต่ถ้าเรามีพี่ชายหรือน้องชายนะคะ เราก็จะเรียกว่า brother He's my younger or older brother. และเมื่อพี่ชายหรือน้องชายของเรานะคะ แต่งงานก็จะมีพี่สะใภ้หรือน้องสะใภ้นะคะ เราก็จะเรียกว่า sister in law She's my sister in law และในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าน้องสาวของเราหรือพี่สาวของเราแต่งงานนะคะเขยที่แต่งเข้ามาค่ะ เราเรียกว่า brother in law brother in law ลูกพี่ลูกน้องของเรานะคะ ที่เกิดจากลูกของคุณลุงคุณป้า คุณอาแล้วก็คุณน้านะคะ เราเรียกว่า cousin cousin ถ้าเขาแต่งงานใช่ไหมคะ มีภรรยา เราก็จะเรียกเขาว่า cousin's wife cousin's wife เป็นภรรยาของลูกพี่ลูกน้องค่ะ ส่วนถ้าสมมติว่าเขาแต่งงานนะคะกับผู้ชายค่ะ ผู้ชายคนนั้นนะคะ เราก็จะเรียกว่าเขาเป็น cousin's husband สามีของลูกพี่ลูกน้องของเราค่ะ และถ้าพี่น้องของเรานะคะ มีลูกค่ะ เราก็จะเรียกว่า nephew nephew เนี่ยก็คือเป็นหลานชายนะคะ เป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องหรือว่าน้องๆพี่ๆของเรานั่นเองนะคะ ส่วนถ้ามีลูกสาวใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหลานสาวค่ะ เราเรียกว่า niece niece she is my niece และถ้าเรามีลูกชายค่ะ เราก็จะเรียกว่า son he is my son นะคะ และถ้าลูกชายของเราแต่งงานแล้วเราก็มีลูกสะใภ้เข้ามาในบ้านใช่ไหมคะ ก็จะเรียกว่า daughter in law she's my daughter in law นะ ในขณะเดียวกันถ้าเรามีลูกสาวค่ะ ลูกสาวของเราเราก็เรียกว่า daughter daughter เฉยๆก็ได้นะคะ ถ้าเป็น American จะเรียกว่า daughter daughter นะคะ และถ้าลูกสาวของเราแต่งงานค่ะ กับลูกเขยค่ะ ลูกเขยของเราค่ะ ก็คือ son in law son in law นะคะ ก็คือลูกเขยนั่นเองค่ะ อ่าทีนี้นะคะเมื่อผ่านรุ่นลูกของเราแล้วนะคะ ก็เป็นรุ่นหลานแล้วค่ะ ลูกของลูกของเราอีกทีเนี่ยนะคะ เราก็เรียกว่า grandson grandson หลานชายค่ะ และถ้าหลานสาวล่ะคะ ถูกต้องค่ะ granddaughter granddaughter ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้ทุกคนก็คงจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องไปเยอะเลยใช่ไหมคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โปรดติดตามค่ะว่าครั้งหน้าจะมีอะไรนะคำศัพท์เกี่ยวกับหมวดหมู่ไหนที่ดรนิวจะนำเสนออีกนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ subscribe และคราวหน้าเรามาพบกันค่ะ